สวัสดีค่ะคุณตาชื่ออะไรนะคะ
ค่ะ คุณตาชื่อสำเริงเรืองเวหาค่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
อายุ77ปีจ้ะ
ค่ะก็
คุณตาป่วยเป็นโรคไต แล้วคราวนี้คุณหมอก็จะเอาไว้นอนโรงพยาบาลคือเป็นระยะที่5
จ้ะ
ก็เลยมาเจอผลิตภัณฑ์umiเนี่ยค่ะ ก็เลยลองกินดูแล้วก็พยายามควบคุมเกี่ยวกับเรื่องอาหารที่ไม่ให้กิน พอกลับไปตรวจอีกทีมันก็ขึ้นมาเป็นระยะที่2ซึ่งทุกคนเขาก็ตกใจกันว่าทำไมทำได้ขนาดนี้ เขาก็ชมว่าลูกดูแลดี แต่เราก็ว่าเป็นเพราะผลิตภัณฑ์umiค่ะ ถึงได้ทำให้ตาเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังโอเคอยู่ ระบบไตก็ยังโอเค
อืม
จนคุณหมอบอกว่าถ้าไปเจาะเลือดอีกทีจะให้เลิกกินยาโรคไต
อ่า จ้ะ
แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ไปเพราะกลัวเรื่องโควิดยังไม่พาคุณตาไปโรงพยาบาลค่ะ
ตากินตัวนี้มากี่ นาน
ประมาณ2ปีแล้วค่ะ ประมาณ2ปี
แล้วตอนที่ไปหาไตระยะ5นี่เขากี่เปอร์เซ็นต์นะคะพี่ค่าไตพอจำได้ไหมคะ
จำไม่ได้แต่ก็มีเอกสารอยู่นะ แต่ตอนนั้นระยะที่5คือคุณหมอจะเอานอนโรงพยาบาลเพื่อทำการฟอก
อืม จ้ะ
แต่คราวนี้ทางลูกก็ได้เซ็นปฏิเสธการรักษา เพราะคิดว่าถ้าฟอกตาก็ไม่อยู่อ่ะ
จ้ะ
อยู่ได้ไม่ถึงขนาดนี้ ก็เลยว่า เอากลับมา แล้วก็มาดูว่าจะกินอะไรกันจนมาเจอumiเนี่ยแหละค่ะ ว่าตอนแรกฉี่แกก็เหม็นเน่าเนาะ กลิ่นเน่าเลย แล้วแกก็ไม่มีแรง เหมือนหมดแรงไปเฉยๆยืนก็ล้ม พอได้กินไป3วัน ฉี่แกใสขึ้นดีขึ้น ผิวจากดำๆเหมือนหนังคางคกอ่ะ มันก็ดีขึ้นอ่ะ แล้วทุกอย่างก็ดีขึ้น
เหมือนตอนนั้นที่ตาเข้าโรงพยาบาลก็คือเหมือนตานอนเพลียอย่างเดียว
ใช่
เหมือน
ไม่มีแรง ไม่มีแรงแล้วผิวก็ดำแห้งๆ แล้วก็ไม่มีแรง
อ๋อ
เหมือนมันหมดแรงอ่ะ ตัวแกเองอะนะ
จ้ะ แล้วตามีโรคประจำตัวอื่นไหมคะคุณพี่
ตอนนี้ก็เป็นโรคหัวใจ ก็เพิ่งเริ่มกินผลิตภัณฑ์umiสีเหลือง กำลังเริ่มกินกันอยู่
อ่า เป็นมานานหรือยังคะหัวใจเนี่ย
หัวใจนี่ก็ได้สัก
มันเป็นก่อนโรคไตหรือยังไงเอ่ย
น่าจะใช่ แต่เพิ่งจะไปตรวจเจอกันเมื่อปีหนึ่ง
เอาไปทำ
แต่ก็ยังไม่รักษาต่อละค่ะ ก็กินอาหารเสริมไป เพราะว่าคุณตาเป็นไตอย่างนี้ด้วย พี่ก็มั่นใจในผลิตภัณฑ์นะ ก็กินไป ใช้ชีวิตได้สบาย ไม่ต้องไปอยู่โรงพยาบาล ไม่ต้องไปทำอะไรให้มันเจ็บอีก
อืม แล้วเรารู้ได้ไงอะคะว่าที่เป็นที่ตาบอกว่าตาหัวใจไม่ดีอาการเริ่มต้นของที่บอกว่าเออหัวใจไม่ดีอะ
ตอนแรกก็น้ำมันท่วมปอด อากาศหนาวๆนี่แหละ
อ๋อ
พอน้ำมันท่วมปอด
อืม
พอไปเข้าโรงพยาบาลหมอเขาแอคโคหัวใจดูเขาบอกว่าใช่
อืม
เป็นเกี่ยวกับเรื่อง ความดันในห้องหัวใจเนี่ยมันผิดปกติ
อืม
คราวนี้ก็เลยพอออกมาจากน้ำท่วมปอดก็เลยไปทำการแอคโค คือไปเสียเงินเอกชน ไปแอคโคดูก็เลยได้รู้ว่าเป็นจริงๆ ก็คือว่ามันจะเป็นก่อนหรือหลังโรคไตอันนี้พี่ไม่รู้นะ
อืม
แต่รู้ว่าตอนนี้ก็คือว่า
อืม
เราก็กินอาหารเสริมของumiตัวสีเหลือง แต่คุณตาก็ดีขึ้นน่ะ
จ้ะ
พอกินนะแกก็หายใจดีขึ้น จากที่สะท้อนมากๆ
อืม
เหนื่อยมากๆ มันก็ดีขึ้น
อืม
ก็จะกินอย่างเงี้ยค่ะไปเรื่อยๆ
อืม แล้วตอนนี้ก็คือ ยังไม่ได้ไปหาหมอเพราะว่าโควิดเนาะ
ใช่
อืม
ยังไม่ได้ไปตรวจเช็คเกี่ยวกับเรื่องไต
ค่ะ
ส่วนเรื่องหัวใจก็คือว่าคุณหมอก็ให้ยาเกี่ยวกับเรื่องไขมัน
จ้ะ
เกี่ยวกับเรื่องละลายริ่มเลือดมา
ตอนนี้กินยาตัวไหนอยู่บ้างคะ
ก็กินคู่กัน ก็มีละลายริ่มเลือด แล้วก็ยาไขมัน แล้วก็โรคไต แต่ถ้าไปอีกหมอบอกว่าเจาะเลือดปุ๊บถ้าไม่งั้นก็จะต้องเลิกยาเลิกโรคไตออก
ค่ะ
ไม่กินต่อแล้ว
อืม อืมจ้ะ
เพราะว่า มีแค่ริ่มเลือดกับไขมัน ความดันไม่ต้องเพราะความดันดี
ความดันดี
ความดันปกติค่ะ ความดันปกติ พื้นฐานแกเป็นคนแข็งแรงไปผ่าหลังมาถึงได้เป็นไตเนี่ย แผลติดเชื้อไง
อ๋อ
แผลติดเชื้อ
ผ่านานหรือยังคะพี่
โอ้ยตั้งแต่อายุ71มั้ง เนาะ
กี่ปีแล้วคะนี่71
71 77ก็6ปีละ
6 ปีอ๋อ6 ปีก่อนไปผ่าหลัง
ตอนนั้นนะแทบเอาชีวิตไม่รอด <laughs> เพราะว่าติดเชื้อ
อืม
หมอเลยต้องสั่งยาแก้อักเสบแบบรุนแรงระดมกันขนาดหนักเพราะแผลติดเชื้อเยอะ เพราะผ่าเยอะไง
อืม
เต็มเลย5ข้ออ่ะ
ติดเชื้อแล้วก็เลยต้องแบบอัดยา
เออนั่นแหละล่วงเลย
เนาะ
พอเดินได้หายจากภาวะติดเชื้อแล้วรอดมาได้ไตเลย
ก็เป็นโรคไต
เออ มันเหมือนกับมันทำให้เป็นแบบเนี้ย
เอาต้องให้คุณตาพูดหน่อยว่าตอนนี้คุณตากินอย่างละกี่ซองต่อวันคะ
อ้าวกินอย่างละกี่ซองต่อวัน วันละซอง
วันละซอง
สีเขียวซองหนึ่งสีเหลืองซองหนึ่ง
วันละซอง อ๋อ แล้ว ข้าวนี่ตากิน3มื้อไหมคะหรือยังไงเอ่ยหรือกินเฉพาะมื้อที่อยากกิน
สามมื้อสามมื้อ
อ๋อ
หูไม่ได้ยินต้องพูดดังๆเออสามมื้อ
กินข้าวสามมื้อหรือเปล่า
เออ
เอาตากินไอ้นี้ให้หนูดูหน่อยเผื่อคน
กิน umi ให้ดูหน่อยเผื่อคนก็รู้ว่ากินยากกินง่ายเอาลองกินกินเลย
เออ เออกินยากกินง่ายยังไง อืม รสชาติเป็นไงคะตา
รสชาติเป็นไงมั่ง ฮะ
อร่อยหวาน
กินง่ายใช่ไหมคะ
กินง่ายไหมพ่อ ง่าย
กินง่าย
เออ
มีฟันน้อยก็กิน <laughs> มีฟัน
<laughs> ไม่ต้องเคี้ยว
เหมือนไม่ต้องเคี้ยว
เออ
กินแป๊บเดียวก็หมดแล้วนะคะก็วันหนึ่งก็
อ่า
แค่วันละซอง
วันละอย่างละ1 ซอง
อย่างละหนึ่งซอง
umiสีเขียว1แล้วก็ตัว
จ้ะ เหลืองหนึ่ง
HIT สีเหลือง1อันนี้เราทาน สั่งทานกันมาจะ2 ปีแล้วเนาะพี่
ใช่
วิธีที่ดีที่สุดที่ผมค้นพบอยู่ในผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าumi umiมีส่วนผสมต่างๆ จากสารสกัดสาหร่ายทะเล เรียกว่าฟูคอยแดน ฟูคอยแดนมีประโยชน์มากมาย ที่ช่วยเสริมสร้างร่างกายของคุณ ช่วยควบคุมระดับภูมิคุ้มกัน ตอนนี้มาทำงานได้สองทาง ความเจ็บป่วยบางอย่างปัญหาบางอย่างที่เรามี เป็นเพราะระบบภูมิคุ้มกันของเรามีปฏิกิริยารุนแรงเกินไป มันเพิ่มสูงเกินไป ฟูคอยแดนช่วยในการปรับระดับภูมิคุ้มกันนั้นให้กลับมาเป็นปกติได้ บางครั้งระบบภูมิคุ้มกันต่ำเกินไป และเรารู้สึกไม่สบาย มันจะช่วยปรับระดับภูมิคุ้มกันให้กลับมาสูงขึ้น ช่วยควบคุมให้เป็นในแบบที่ควรจะเป็น ประโยชน์อย่างอื่นที่เราเห็นจากฟูคอยแดน คือการทำให้เกิดการต่อต้านการอักเสบ มันช่วยบำรุงร่างกายเมื่อเราป่วย เราพบการอักเสบเกิดขึ้นทั่วร่างกาย เพื่อลดการอักเสบนั้น ฟูคอยแดนเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถช่วยทำให้ดีขึ้นได้ และร่างกายของคุณก็จะรักษาตัวเอง มันช่วยให้คนนอนหลับได้ดีขึ้น มันช่วยในเรื่องการย่อยอาหารและสุขภาพของลำไส้ มีประโยชน์มากมายที่ได้จากฟูคอยแดน เมื่อคุณรวมสิ่งนี้กับน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลซึ่งจะช่วยสนับสนุนการทำงานของฟูคอยแดน เมื่อคุณใส่ทุกอย่างลงไปในเจล เทคโนโลยีอาหารเสริมรูปแบบเจล คุณจะได้ผลิตภัณฑ์อันทรงพลัง เทคโนโลยีอาหารเสริมรูปแบบเจลทำจากหลักพื้นฐานของโพลีแซคคาไรด์ ฟูคอยแดนเองก็เป็นโพลีแซคคาไรด์ดังนั้นสิ่งเหล่านี้จะประสานกันอย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อพวกมันเข้าไปสู่ร่างกาย ร่างกายของคุณจะสามารถดูดซับได้อย่างรวดเร็ว อย่างมีประสิทธิภาพรับเข้าไปในระบบของคุณ และเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนั้น ช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้นได้อย่างรวดเร็ว ช่วยป้องกันคุณให้ห่างไกลจากการป่วย umiเป็นผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยม ทุกคนควรจะลองมัน นี่คือผลิตภัณฑ์ที่คุณควรจะทานมันเข้าไปในทุกวัน